เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สุดยอดลงไปให้แก่ข้า เวลาห้าโมงเย็นหลายพันเมตรบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีแดงและแสงสนธยาที่กำลังสาดส่องท้องนภาอันไพศาลนี่เป็นหนึ่งในภูเขาลอยฟ้าที่สูงที่สุดในวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเป็นที่ตั้งของค่ายฝึกที่โหดร้ายทารุณซึ่งรู้จักกันในนามหอมังกรเหรนผู้ที่ได้รับการฝึกฝนพิเศษในสถานที่นี้จะถือว่าตนเองเป็นมังกรที่เล่นกายสักวันหนึ่งจะทะยานขึ้นฟ้าเรียกลมเรียกฝนตามใจปรารถนาปราบพิชิตไปทั่วล่านี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งโอหังแต่เป็นความเชื่อมั่นเนื่องเพราะพวกมันเป็นนักศึกษาที่เด่นล้ำที่สุดซึ่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเฟ้นหามาจากทั้งเหนือใต้ทั่วทั้งดินแดนกำเนิดสวรรค์เป็นกลุ่มคนที่เก่งกาจที่สุดในบรรดาคนหนุ่มสาวหลายร้อยล้านคนทั่วสหพันธ์ในสายตาพวกมันการสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการละเล่นของเด็กๆแม้แต่การเข้าร่วมการสอบเข้ามหาวิทยาลัยยังถือว่าเสื่อมเสียศักดิ์ศรีของพวกมัน มิผิดนักศึกษาหลายร้อยคนที่มารวมตัวกันที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่โดดเด่นในการศึกการแข่งขันท้าทายขีดจำกัดจากทั่วสารทิศถูกเลือกเฟ้นมาเป็นพิเศษทีละคนทั้งสิ้น ที่ชายขอบของภูเขาลอยฟ้าบนลานกว้างที่ยืดออกไปนอกภูเขายืนไว้ด้วยบุรุษหนุ่มหญิงสาวที่เปล่งรัศมีกล้าแกร่งทรงพลังสี่คนทอประกายแหลมคมกลางสายลมราวกับดาบสังหารสี่เล่ม เจ้าเทียนชงนักศึกษาใหม่ของหอลายดาบบิดามารดาของมันเป็นผู้บำเพ็ญตนอิสระไม่ได้สังกัดค่ายสำนักใดแต่ใช้ชีวิตอิสระเสรีพึ่งพาการล่าสัตว์อสูรในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่เพื่อหาเลี้ยงชีพนับตั้งแต่ยังแบเบาะมันก็อยู่บนหลังของมารดาในยามที่นางไล่ล่าสังหารสัตว์อสูรในขณะที่เด็กน้อยอื่นๆดื่มนมมารดามันก็ดื่มเลือดสัตว์อสูรแทนเมื่ออายุสิบเอ็ดปีมันก็สังหารสัตว์อสูรด้วยตัวเองปีนี้มันอายุสิบเก้าปีพลังฝึกปรือบรรลุถึงด่านเหลียนชีขั้นที่สามมีแนวโน้มว่าจะไล่ทันเกียรติประวัติอันเกริกไกรของดาบอสูรเพิงไห่เมื่อครั้งกระโหนน หลูเทียซานนักศึกษาใหม่สังกัดชุมนุมหมัดเหล็กถือกำเนิดจากสำนักหมัดปีศาจบิดาเป็นผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีของสำนักหมัดปีศาจน่าเสียดายที่ครั้งหนึ่งประสบเคราะห์ร้ายพีชีพในการต่อสู้กับกระแสสัตว์อสูรดังนั้นหลูเทียซานถูกเลี้ยงดูมาภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของผู้อาวุโสสำนักหมัดปีศาจหลายคนตั้งแต่เด็กก็เข้ารับการฝึกฝนการต่อสู้ที่โหดร้ายรุนแรงโดยไม่ย่อท้อแม้ว่ามันจะอายุน้อยกว่าเจ้าเทียนชงครึ่งปี แต่ก็บรรลุถึงด่านเหลียนชีขั้นที่สามเช่นกัน กูเฟยเสวียนน้องใหม่ของนักวาดยันวิญญาณเหวินหลัวหลงน้องใหม่ของมีดใบหลิวล้วนมาจากครอบครัวผู้บำเพ็ญตนอย่างน้อยบิดาหรือมารดาของพวกมันคนหนึ่งก็เป็นผู้บำเพ็ญตนเกิดมาพร้อมกับสายเลือดของผู้เข้มแข็งได้รับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงตั้งแต่เยาว์วัยบนเส้นทางแห่งการเติบโตของพวกมันเพียบพร้อมไปด้วยรัศมีแห่งอัจฉริยะ เจ้าเทียนชงข้าแพ้แล้ว หลูเทียซานกล่าวเสียงแหบห้าวแต่ในซุ้มเสียงคล้ายแฝงไว้ด้วยความตื่นเต้นเร้าใจชนิดหนึ่งแม้ว่ามันจะมีอายุเพียงสิบแปดปีแต่ดูผิวเผินราวกับอายุสามสิบแปดปีก็ไม่ปานคนคล้ายหินผาที่ถูกลมทรายสลักสลาขัดเกลามานานหลายร้อยปีโดยเฉพาะหมัดคู่นั้นที่ถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายอันสลับซับซ้อนคล้ายกับห่อหุ้มด้วยเกล็ดมังกร พวกเราทั้งสี่เป็นน้องใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในหอมังกรเร้นจึงตกลงแข่งขันกันดูว่าผู้ใดจะร้ายกาจที่สุดผลก็คือพวกเราสามคนมีคะแนนหน่วยกิตคนละสองร้อยสามคะแนนแต่เจ้ามีคะแนนหน่วยกิตสองร้อยห้าคะแนนเหลืออีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงเดือนนี้ก็จะสิ้นสุดลงทุกคนล้วนทำการสอบเสร็จสิ้นตามที่เข้าเรียนไว้แล้วเจ้าเทียนชงดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นอันดับหนึ่งในทำเนียบอันดับผู้มาใหม่ไม่ผิดแน่ นักศึกษาใหม่ที่เก่งกาจที่สุดของวิทยาลัยการสงครามต้าหวง หลูเทียซานชะงักไปชั่วคู่ดวงตาทอประกายวาบวามกล่าวต่อไปว่าประเสริฐประเสริฐประเสริฐยิ่งข้าเติบโตในสำนักหมัดเหล็กตั้งแต่เด็กมีสหายมากมายในสำนักแต่ไม่เคยมีใครจุดไฟแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าได้ปกติแล้วข้าเพียงใช้กำลังแค่แปดส่วนก็สามารถจัดการกับพวกมันอย่างราบคาบช่างเป็นชีวิตอันจืดชืดน่าเบื่อหน่ายยิ่งนักนึกไม่ถึงว่าเพียงแค่ก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยก็จะได้ริมรสความพ่ายแพ้เสียแล้ว รสชาตินี้ไม่เลวจริงๆมันหลีตาลงยกนิ้วส่ายเบาๆกล่าวเน้นทีละคำว่าเจ้าเทียนชงเจ้าปลุกเร้าจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าจนลุกโชนเต็มที่แล้วเดือนหน้าข้าจะทุ่มเทฝึกปรือด้วยกำลัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ชนะของเดือนหน้าจะต้องไม่ใช่เจ้าแต่เป็นข้าอย่างแน่นอน เจ้าเทียนชงผู้ถูกตั้งเป็นเป้าหมายมีรูปร่างผอมสูงดูหม่นหมองอยู่บ้างแต่ยังไม่ทันจะกล่าววาจาเด็กหนุ่มซึ่งใบหน้าปกคลุมไปด้วยรอยสักที่ด้านข้างแย้มยิ้มพลางกล่าวว่า หลิวเทียซานเจ้าอย่าแซงทำเป็นลืมข้ากับเหวินหลัวหลงเราสองคนก็มีคะแนนหน่วยกิตไม่น้อยไปกว่าเจ้าเลย ใช่แล้ว เด็กสาวคนเดียวในบรรดาทั้งสี่เหวินหลัวหลงผู้สวมกระโปรงยาวลายใบหลิวเผยยิ้มอย่างเฉิดฉันซุ้มเสียงอ่อนโยนนุ่มนวลยิ่งแต่วาจาของนางเฉียบคมพอๆกับมีดผ่าตัด ตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอันใดก็ตามข้ามักจะปราบพิชิตคู่ต่อสู้จนราบคาบเสมอในหมู่สหายของข้าไม่มีแม้แต่คนเดียวที่สามารถแข่งขันกับข้าได้สามรอบห้ารอบนึกไม่ถึงว่าจู่ๆจะปรากฏขึ้นคราวเดียวถึงสามคนมีหนำซ้ำหนึ่งในนั้นยังอยู่เหนือกว่าข้าอีกน่าสนใจน่าสนใจยิ่งนักทำเอาข้าอดคาดหวังรอคอยกับชีวิตในมหาวิทยาลัยไม่ได้ จนถึงตอนนี้เจ้าเทียนชงค่อยเอ่ยปากอย่างเย็นชาข้ายินดีให้พวกเจ้ามาท้าทายข้าได้ตลอดเวลาข้าเองก็ต้องการลิ้มรสเช่นกันรสชาติของความพ่ายแพ้ ทั้งสี่มองหน้ากันจากนั้นยิ้มออกมาพร้อมกันสำหรับอัจฉริยะเชิงยุทธผู้หนึ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดไม่ใช่การประชันขันแข่งแต่คือการขาดคู่ต่อสู้ที่คู่ควรความรู้สึกของการชักกระบี่เพื่อพบว่ารอบกายว่างเปล่าไร้ผู้คนนับเป็นความเดียวดายอย่างแท้จริงยามนี้กลับปรากฏคู่แข่งมากมายมีเพียงเป็นคู่ต่อสู้ยังเป็นสหายรู้ใจใหญ่มิใช่ประเสริฐเลิศล้ำนัก ในตอนแรก ข้าได้ยินติงหลิงตังเล่าซือบอกว่ายังมีสหายนักศึกษาอีกคนเรียกว่าหลี่เหยาฟังว่ามันแข็งแกร่งยิ่งสามารถเป็นคู่ต่อสู้กับข้าและเจ้าได้เลยยามนั้นข้ายังเฝ้าคาดหวังรอคอยอยู่เป็นเวลานานนึกไม่ถึงว่าหลังจากอุบัติเหตุในภาควิชาหลอมสร้างมันก็กลายเป็นเงียบไปถึงยามนี้ไม่เคยส่งเสียงขึ้นมาแม้แต่ครั้งเดียว หลูเทียซานกล่าวอย่างเสียใจเล็กน้อยกูเฟยเสวียนยิ้มหยันนี่เป็นเรื่องธรรมดาโรงเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัยนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหลายคนอยู่ในโรงเรียนมัธยมเก่งกล้าสามารถแต่เมื่อเข้ามหาวิทยาลัยกลับเงียบหายไปเนื่องเพราะพื้นฐานของพวกมันยังคงอยู่ในระดับมัธยมเท่านั้น เหวินหลัวหลงเองก็มีสีหน้าดูแคลน เรื่องของมันข้าก็เคยได้ยินมาเหมือนกันเทพแห่งการนอนหลับซึ่งความจริงความแข็งแกร่งถือเป็นเรื่องหนึ่งความภาคเพียรพยายามก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งข้าไม่เคยเหยียดหยามดูแคลนสหายนักศึกษาที่ไม่มีพลังฝีมือเข้มแข็งจะอย่างไรพรสวรรค์มีสูงมีต่ำแต่ขอเพียงมานะบากบั่นไม่ย่อท้อนั่นก็เพียงพอแล้วแต่ต่อให้เจ้าไม่ภาคเพียรพยายามก็ไม่อาจเอาแต่นอนหลับทั้งวันกระมังนี่ไม่ใช่อะไรเลยนอกจากการหลีกหนีความจริงหรือว่ามันเข้าใจว่าการนอนหลับฝันของมันจะช่วยให้ฟื้นฟูภาควิชาหลอมสร้างขึ้นมาได้ข้ายังได้ยินมาว่ามันเคยรบเร้าให้ติงหลิงตันเล่าสื่อช่วยขอคะแนนส่วนลดพิเศษให้แก่มัน ในตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยติงหลิงตังเล่าสื่อเองก็เป็นบุคคลในตำนานของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงผู้หนึ่ง ครั้งนี้ไฉนมองผิดพลาดไปเสียได้ถึงกับดึงตัวเศษสวะที่ไม่มีแม้แต่จิตวิญญาณการต่อสู้ผู้นี้มา ขณะที่คนทั้งสี่กำลังวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับหลี่เหยาทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมดังลั่นมาจากอีกเวทีหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพวกมัน อะไรกันนี่ข้าไฉนถูกเตะออกจากหนึ่งร้อยอันดับแรกเป็นไปไม่ได้หลูเถียซานเลิกคิ้วมองดูจากนั้นกล่าวด้วยความประหลาดใจเป็นเฉาเจียงมันถึงกับหลุดจากอันดับหนึ่งร้อยจริงๆข้าจำได้ว่าช่องว่างระหว่างมันกับอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งไม่ใช่น้อยๆสมควรห่างกันไม่น้อยกว่า เจ็ดแปด คะแนนเจ้าผู้นี้ช่างเคราะห์ร้ายโดยแท้ หากสามารถเบียดเสียดเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรกของทำเนียบอันดับผู้มาใหม่จะได้รับรางวัลมากมายแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งซึ่งไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเฉาเจียงจึงกรีดร้องร้าวรานใจราวกับสูญเสียบิดามารดาก็มิปาน หลูเถียซานจุปากเบาๆยิ้มอย่างจนปัญญาอยู่บ้างตะโกนเสียงดังว่าเฉาเจียงเจ้ามานี่ ไม่นานหลังจากนั้นเด็กหนุ่มผิวคล้ำรูปร่างธรรมดาผู้หนึ่งมาปรากฏอยู่ต่อหน้าสี่ยอดอัจฉริยะด้วยใบหน้าเศร้าหมองจนถึงตอนนี้เฉาเจียงยังไม่คลายตระหนกสองตาแดงกร่ำดูราวกับว่าพร้อมจะกระโจนเข้าขย้ำผู้ใดก็ได้เพื่อกัดกินเอาคะแนนหน่วยกิตสักสองสามคะแนน เฉาเจียงตอนนี้เข้าใจแล้วกระมังในมหาวิทยาลัยเต็มไปด้วยพยัคฆ์ซุ่มมังกรซ่อนยอดฝีมือมีเกลื่อนกาดดุจหมู่เมฆาใช่หรือไม่ไม่ใช่เพียงแค่พวกเราจากหอมังกรเร้นเท่านั้นแม้แต่ในหมู่นักศึกษาธรรมดาเองก็มียอดฝีมือไม่น้อยอย่างเช่นจางฉวงผู้ชนะเลิศการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองซาหนัน ความแข็งแกร่งของมันไม่ได้ด้อยไปกว่านักศึกษาที่ถูกคัดเลือกมาเป็นพิเศษของหอมังกรเล้นเราเลยการที่เจ้าถูกเคียร์ลงจากหนึ่งร้อยอันดับแรกอาจไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอันใดหลูเทียซานเวียงหมัดต่อยเบาๆที่อกของเฉาเจียงเป็นเชิงสัพยอกยิ้มพลางกล่าวว่าไม่ต้องท้อแท้ถึงเพียงนั้นแม้ว่าเจ้าจะไม่ติดหนึ่งร้อยอันดับแรกก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใดเดือนหน้าให้ติดตามข้าฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งจะได้เข็นข้าเปิดทางกลับเข้าไปในทำเนียบอีกครั้งนั่นถึงจะเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง เฉาเจียงทีแรกยังสลดหดหู่อยู่บ้างแต่พอฟังคำของหลูเทียซานพลันสะดุ้งสุดตัวแลบลิ้นพางกล่าว ติดตามพี่ใหญ่เถียซานฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งไม่เอาเด็ดขาดข้ายังไม่อยากตาย ประโยคนี้พอหลุดออกจากปากทุกคนพากันหัวเราะครืดหลูเถียซานกลั้นหัวเราะกึกกึกถามอย่างนึกขึ้นได้ใช่แล้วเป็นผู้ใดเตะเจ้าออกจากทำเนียบ เป็นพวกเราหอมังกรเลนหรือว่านักศึกษาธรรมดาข้าจำได้ว่าระยะห่างระหว่างเจ้ากับคนผู้นี้ไม่ใช่น้อยๆเลย เฉาเจียงเกาศีรษะกล่าวอย่างสับสนงุนงงอยู่บ้าง ไม่ใช่คนที่อยู่ในอันดับถัดจากข้าแต่เป็นหลี่เหยา หลีเหยา หลูเทียซานกระพริบตา ชื่อนี้ฟังดูคุ้นเคยไม่น้อย อันที่จริงดูเหมือนมันเพิ่งจะเอ่ยชื่อนี้เมื่อสักครู่นี้เอง แต่จะเป็นไปได้อย่างไรกัน หลีเหยา หลีเหยาคนไหน ยังจะมีหลีเหยาคนไหนอีกเล่า นักศึกษาเพียงหนึ่งเดียวของภาควิชาหลอมสร้าง เทพแห่งการนอนหลับหลีเหยา ว่าอะไร หลูเทียซาน เจ้าเทียนชง กูเฟยเสวียน และเหวินหลัวหลง สีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างพร้อมเพรียง โดยเฉพาะเหวินหลัวหลงคนงาม นางรู้สึกว่าสองข้างแก้มร้อนเผาอยู่บาง นางรีบเปิดสมองกลผลึกวิเศษ ทำการตรวจสอบทำเนียบอันดับผู้มาใหม่ทันที ขณะที่พึมพำเบาๆ เป็นไปไม่ได้ หรือว่าข้าจะมองมันผิดไปจริงๆ กูเฟยเสวียนกล่าวอย่างเก้อเขินเล็กน้อย อืม ดูท่าว่าติงหลิงตังเล่าซือจะไม่ได้มองพลาดไป เด็กน้อยผู้นี้ยังมีฝีมืออยู่บ้างจริงๆ ข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีคนบางคนไม่ชมชอบที่จะทำการสอบทีละครั้งสองครั้งหลังจากเรียนจบหนึ่งหลักสูตร แต่มักจะเก็บไว้สอบทีเดียวหลังจากเรียนรู้หลายๆหลักสูตรแล้ว พวกมันเชื่อว่าจะช่วยให้เข้าใจทฤษฎีได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนกว่าเดิม ข้าว่าหลี่เหยาส้มควรเป็นคนประเภทนั้น หางเสียงยังไม่ทันจะขาดหาย มันพลันสังเกตเห็นเหวินหลัวหลงมีสีหน้าแปลกพิคนกำลังมือมองหน้าจอภาพมายาอย่างตะลึงลาน ปากน้อยๆอ้ากว้างจนแทบจะยัดไข่ห่านสองใบลงไปได้แล้ว มิใช่เพียงแค่อันดับหนึ่งร้อยหรอกหรือ เจ้าต้องทำท่าอกสั่นขวัญผวาถึงเพียงนั้นเชียว ถึงแม้ว่าหอมังกรเร้นเราจะแข็งแกร่ง แต่อย่างไรก็ต้องหลีกทางให้แก่นักศึกษาธรรมดาบ้าง เจ้าคงไม่คิดว่าพวกเราจะสามารถครอบครองหนึ่งร้อยอันดับแรกในทำเนียบผู้มาใหม่ทั้งหมดหรอกกระมัง <laughs> กู้เฟยเสวียนหัวเราะเบาๆ ไม่ได้คิดสนใจอันใดมากมาย ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันดับที่หนึ่งร้อยเหวินหลัวหลงตะกุกตะกัก อืม เป็นอันดับที่เก้าสิบ ไม่ ไม่ใช่ แปดสิบเจ็ด แล้ว นี่มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรก คะแนนหน่วยกิตของทุกคนก็แทบจะไม่ทิ้งห่างกันเท่าใด เป็นเรื่องปกติที่จะพุ่งขึ้นมาอีกสักสิบกว่าอันดับหลังจากผ่านการสอบอีกครั้งหนึ่ง แต่หลี่เหยามัน มันยังเหลือการสอบอีกสามสิบหลักสูตร ว่าอะไร กูเฟยเสวียนร้องถามเสียงดังลั่น ไม่นานหลังจากนั้นเสียงกรีดร้องทยอยดังมาจากทุกมุมของหอมังกรเร้น ราวกับโรคระบาดอันน่าสะพรึงกลัวกำลังแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว อะไรกันนี่ อันดับของข้าตกลงไปอีกแล้ว เป็นผู้ใดเสียสติมาทำการสอบเอาในช่วงสุดท้ายก่อนจะจบเดือน มีหนำซ้ำยังทำคะแนนได้มากมายในรวดเดียว หลี่เหยา หลี่เหยา แย่แล้ว ข้าถูกเตะลงมาจากอันดับเจ็ดสิบ มีอะไรผิดพลาดหรือไม่ ข้าไฉนถูกเตะออกจากอันดับห้าสิบ แปดสิบเจ็ด หกสิบเก้า ห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด ลีเหยาประดุจนาฬิกาแขวนที่เที่ยงตรงแม่นยำถึงที่สุดทุกๆสิบนาทีคะแนนหน่วยกิตของมันจะต้องเปลี่ยนแปลงหนึ่งครั้งและทุกการเปลี่ยนแปลงจะทำให้มันพุ่งทะยานขึ้นไปสู่อันดับใหม่ในทำเนียบจัดอันดับผู้มาใหม่ถึงยามนี้ไม่ทราบว่าเหยียบย่ำนักศึกษาที่ถูกเลือกของหอมังกรเหรนลงไปเบื้องล่างกี่คนแล้วหลังจากผ่านไปอีกห้าชั่วโมงเวลาสี่ทุ่มตรงความเงียบสงัดเสมือนตายปกคลุมอยู่เหนือหอมังกรเหรนเหล่านักศึกษาที่ถูกเลือกเป็นพิเศษกว่าร้อยคนมารวมกันบนเวทีใหญ่ที่ด้านบนภูเขาลอยฟ้าจ้องมองหน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่ที่ด้านหน้าโดยไม่มีผู้ใดปริปาก ไม่มีผู้ใดกล้ากล่าววาจาไม่กล้าอ้าปากค้างไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเสียงดังลานเวทีขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับผู้คนหลายร้อยคนเงียบสนิทเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของคนรอบข้างหัวใจของทุกคนกำลังเต้นรัวอย่างดุเดือดเนื่องเพราะในทำเนียบอันดับผู้มาใหม่อันเจิดจ้าชื่อของลีเหยาพกพาสภาวะปานพากระบอกไม้ไผ่บุกผ่านสิบอันดับแรกขึ้นไปหยุดอยู่ที่ด้านหลังของสี่ยอดอัจฉริยะยึดครองตำแหน่งที่ห้าอย่างมั่นคงโยนเหล่ามังกรเล้นกายที่เหลือลงจากเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าอย่างไร้ปราณีและยังไม่จบเพียงเท่านั้นวุบชื่อของลีเหยากระพริบอย่างบ้าคลั่งหลังจากผ่านการสอบอีกหนึ่งหลักสูตรมันมีคะแนนรวมสองร้อยสี่คะแนนเหยียบย่ำผ่านพวกหลูเทียซานสามอัจฉริยะอยู่ห่างจากเจ้าเทียนชงอีกเพียงก้าวเดียวสามอัจฉริยะเชิงยุทธจากตระกูลผู้บำเพ็ญตนถูกบทขยี้ราบคาบในคราวเดียว หลูเทียซานถึงกับไร้วาจาจะกล่าว นี่มันคนเสียสติชัดๆกู้เฟยเสวียนพร่ำบ่นไม่ขาดปากผิดปกติเกินไปแล้วสมองของเจ้าผู้นี้ทำงานอย่างไรกันแน่ข้าอยากจะลองผ่าเพื่อศึกษาดูเสียจริง เวินหลัวหลงขบคิดจนศีรษะแทบแตกยังไม่เข้าใจส่วนนักศึกษาผู้ถูกเลือกที่เหลือกลายเป็นคลุ้มคลั่งไปแล้วเพียงชั่วพริบตาก็เปลี่ยนจากความเงียบสงัดกลายเป็นเดือดพล่านขึ้นมาทันที มีอะไรผิดพลาดหรือไม่เจ้าผู้นี้เสียสติโดยแท้ทำการสอบแปดสิบเจ็ดครั้งรวดในวันเดียวมีหนำซ้ำอัตราการสอบผ่านคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้นมันใช้เวลาเพียงสิบนาทีในการสอบแต่ละครั้งซึ่งบ่งบอกว่าการส่งกระแสความคิดของมันทรงพลังมากอย่างน้อยต้องมีพลังฝึกปือดาเหลียนชีขั้นที่สอง มันไม่ใช่เทพแห่งการนอนหลับผู้นั้นหรอกหรือผู้ใดบ้างที่ไม่ทราบว่ามันนอนกรนอยู่ในห้องสุดยอดสมาธิตลอดทั้งวันทั้งคืนจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไรกัน ยอดฝีมือสามในสี่ของหอมังกรเร้นเราถูกมันเป่ากระเด็นไปหมดแล้วตอนนี้เหลือเพียงเจ้าเทียนชงคนเดียว มิหนำซ้ำยังห่างกันแค่คะแนนเดียวหลี่เหยายังเหลือการสอบหลักสูตรสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งหรือว่าแม้แต่เจ้าเทียนชงก็จะถูกมันเตะลงมาเช่นกันนั่นนั่นเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเรื่องตลกนี้เกินจริงไปแล้วควับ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 สายตาทุกคู่ของเหล่านักศึกษาผู้ถูกเลือกหันไปมองเจ้าเทียนชงเป็นตาเดียวใครต้องการค้นหาร่องรอยบางอย่างจากสีหน้าของเจ้าเทียนชงเจ้าเทียนชงยังคงมีสีหน้าหม่นหมองเย็นชาตามปกติคนเงียบขรึมไม่แสดงอารมณ์กระทั่งขนตายังไม่สั่นไหวแม้แต่น้อยแต่ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นเหงื่อเย็นหยดหนึ่งไหลลงมาจากหน้าผากของมันหัวใจของมันกลับทรยศตัวเองเสียแล้ว